ชรธรรมจากเรือนจำต่างๆ เข้าสู่การบรรพชาอุปสมบท เมื่อได้รับการบรรพชาอุปสมบทที่ถูกต้องณ อุโบสถวัดป่าพุทธวนาริพุนชัย ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดลำพูน ก็ได้รับการศึกษา ทางด้านพระวินัย ได้รับการศึกษาทางด้านพระธรรม อันถูกต้องตามแบบแผนของภิกษุทั้งหลายในพระพุทธศาสนา เมื่อได้รับการฝึกฝนสมบูรณ์แล้วโดยเฉพาะเน้นการประพฤติปฏิบัติธรรมภาวนาตามสายพระอรัญญวาสีสายพระป่า เรียบร้อยแล้วนั้น ก็ได้พิจารณากันว่าเห็นควรให้มีการทำงานอย่างต่อเนื่องตามแบบแผนของโครงการเป็นระยะที่2ระยะที่3ที่สืบเนื่อง โดยนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ในโครงการจิตอาสากำลังใจพัชรธรรมทุกรูปพร้อมทั้งพระพี่เลี้ยงพระวิทยากร ลงไป เดินทางไปประพฤติปฏิบัติศาสนกิจ ใน5จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อเสริมสร้างสนับสนุนกิจการพระพุทธศาสนาให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น โดยไปอยู่ร่วมกับวัดต่างๆใน5จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนในพื้นที่ เพื่อเสริมสร้าง ความเข้มแข็งให้กับข้าราชการทุกหมู่เหล่าที่ทำหน้าที่ ทุกฝ่ายอยู่ใน พื้นที่ภาคใต้ชายแดน ตอนล่างสุด เป็นเวลา1 เดือนที่ผ่านมาจนบัดนี้พระภิกษุทุกรูปในโครงการ ได้เดินทาง มาที่กรมราชทัณฑ์โดยการอาราธนานิมนต์ของท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์และเจ้าที่ทุกคน เพื่อ จะได้ ประมวลผลการปฏิบัติศาสนกิจทั้งหมด ซึ่งบัดนี้ได้สรุปไปแล้วว่าการปฏิบัติศาสนกิจของพระภิกษุทุกรูปนั้นในโครงการ ที่5จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมีความสัมฤทธิ์ผล โดยมีการประเมินผลจากเจ้าอาวาสวัดนั้นๆใน5จังหวัดชายแดนภาคใต้และจากประชาชนทั้งหลายที่มีผลตอบ กลับมา ปรารถนาและหวังว่าพระภิกษุในโครงการจิตอาสากำลังใจพัชรธรรม ได้ไปอยู่จำพรรษาใน5จังหวัดชายแดน ภาคใต้ได้ไปเสริม วัดต่างๆให้ เข้มแข็งในนี้จะทำแผน ไปในการที่จะ พัฒนาจิตใจของผู้ต้องขังในกลุ่มเป้าหมาย อันที่ทุกท่านได้ทราบอยู่แล้วว่า พระสงฆ์ในโครงการพัชรธรรมหรือโครงการจิตอาสากำลังใจ พัชรธรรม ได้เข้าสู่โครงการนี้ ได้บวช บรรพชาอุปสมบท โดยทรงพระกรุณาจากสมเด็จเจ้าฟ้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระกิติยาภา ทรงพระราชทานผ้าไตร และเป็น วาระเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นพระภิกษุเหล่านี้ทุกรูป เข้าสู่กระบวนการ การศึกษาเรียนรู้ทางพระวินัย การปฏิบัติธรรม จนถึงการสวดมนต์ เจริญพระพุทธมนต์ทั้งหลายหรือ ประเพณีของในพระสงฆ์ทั้งหลาย ในเวลาที่สั้นๆแต่เน้นคุณภาพ หลังจากนั้นก็มีโครงการต่อเนื่อง เมื่อพระภิกษุเหล่านี้พร้อมแล้วก็พร้อมทั้งพระพี่เลี้ยงทั้งหลาย ก็มีแผนในการให้ จาริกสู่5 จังหวัดภาคใต้